มาพ้ออยู่นี่เป็นหมู่เลยครับ เห็ดถ่านน้อยครับ พี่ครับ
ดอกงามเนาะ ขาก็ดีอยู่จ้ะ อยู่นี่กำลังจูมเลยเนาะ ดอกงามมันจะเห็ดผึ้งขาลาย
โอ้ย ขาเพิ่นเนาะ
ป๊าด พี่น้อง
ขาเห็ดผึ้งขาลายครับ
ดอกเพิ่นแหม สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้าพี่น้อง พาเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า สิหมานเฮ็ดหยังจ้า ไปกันเลยจ้า
ครับ ก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารครับ วันที่ 8 เดือนตุลาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ก็มาหมายป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับ เมื่อวานนี้ก็หยุดไปมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ช่วงนี้ก็เห็ดหน้าแหล่ก็คือสิห่างครับ ก่อแดงครับ
สองดอกแรกจ้ะพี่น้อง
บ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้หยุดครับ ถ่านน้อยครับ
แดงหนาจ้ะ เห็ดถ่านเกิดนี่ เห็ดชนิดอื่นก็เริ่มห่างเนาะ งามแล้วเนาะ
ผึ้งขาลายครับ จูมหนึ่งครับ
นี่จูมหนึ่งแล้วนะ
ครับ ไม่เห็น
ขาใหญ่ๆ เนาะ พี่น้อง เดี๋ยวออกก่อน
สิบ่ค่อยเป็นหมู่ปานใดเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้มา พี่น้องเพิ่นก็หากันไปแหน่แล้วครับ วันนี้ก็มาซอยนำแหน่ เข้าป่าจน 8 โมงครับ
เอาบ่ได้พี่ ดอกงามฮะ
ก่อแดงครับ จุ่มหนึ่งครับอยู่นี่
กำลังจูมเลยเนาะ อยู่นี่พอเป็นหมู่อยู่เนาะ กำลังน้อยจ้ะ
มาพ้ออยู่นี่เป็นหมู่เลยครับ เห็ดถ่านน้อยครับ พี่ครับ เก็บกันเลยครับ หมู่นี้ยังคันมีไผวนเนาะ
จ้ะ
ยังเหลือเป็นหมู่อยู่ครับ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนี่ก็บ่แม่นน้อยๆครับ คันยังมีไผเก็บก่อนก็เป็นตาเนาะ
จ้ะ
เป็นตาสองตาครับ
เห็ดถ่านเพิ่นเกิดเป็นหม่องคือกันเด้อจ้ะ
เป็นฮ่มเป็นหม่องคือกันครับ สมัยแต่กี้บ่ค่อยได้เก็บเนาะสาวก้อย
จ้ะ
สมัยแต่กี้อู้ออกหลายครับ เป็นแผ่น
เฒ่าอยู่เลยนะตะกี้
แต่กี้ก็เห็ดก็หลากหลายอย่างเนาะ เห็ดถ่านอยู่นี่แทบสิบ่ค่อยได้เก็บครับ เก็บเอาแต่จุ่มๆเอาแต่พอได้กินครับ
ดอกนี่
สมัยแต่กี้เอาไปขายก็บ่ค่อยได้ราคาเนาะ
จ้ะ
ก็บ่ค่อยได้เก็บครับ คู่มื้อนี่เป็นราคาเบิดครับคู่มื้อ
ดอกงามเนาะ ขาก็ดีอยู่จ้ะอยู่นี่
มีแหน่แต่เห็ดถ่านเนาะ เห็ดอย่างอื่นก็ไปเลาะเบิ่งก็คือจั่งบ่ปานใดครับ เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดอย่างอื่น
แต่เห็ดถ่านเกิด
เห็ดแดง เห็ดดินนี่ก็ห่างแล้วเนาะ
จ้ะ เห็ดแนวอื่นเพิ่น
บางหันเป็นเห็ดแดง เห็ดดิน เห็ดนาแลครับ บ่ออก เห็ดนาแลเพิ่นเบิดครับ เป็นเห็ดถ่านครับ คันเห็ดถ่านออกนี่ เห็ดอย่างอื่นก็ห่างครับ เพราะว่าเห็ดถ่านนี่เป็นเห็ดสุดท้ายหมู่เนาะ จ้ะ ที่จะออกครับ นี่ครับทางใน
กำลังตูมจ้ะ
ถ่านนี่สิมีสองแบบเนาะ มีถ่านน้อยแล้วก็ถ่านใหญ่ครับ อันนี้เป็นถ่านน้อยครับ แล้วก็มีสองสีครับ มีถ่านแดงกับถ่านดำครับ อันนี้เป็นถ่านดำเนาะ
จ้ะ
ถ่านแดงเก็บเพิ่นสิออกดอกเพิ่นสิสีแดงๆครับ บางคนเพิ่นเอิ้นถ่านเลือดครับ ถ่านเลือด ถ่านแดง หมู่ใหม่เนาะ
จ้ะ ยังเป็นหมู่คือกันนะ
เดี๋ยวให้อุ้มตลกหกครับ
มันบางๆ แน่
หมู่เดียวครับอยู่นี่
ขาเพิ่นขาวๆ จ้ะ กำลังจูม ดอกงามมันจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ข้างในพุ้นนะ
โอ้ย ขาเพิ่นเนาะ
ป๊าด พี่น้อง
ขาเห็ดผึ้งขาลายครับ
ดอกเพิ่นแหม
หนาครับ ก่อแดงครับ เห็ดก่อนี่ก็เกิดเป็นบางฮ่มเนาะ
จ้ะ
ดอกจูมครับ หลังแลครับ ยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ
เวลาตอนนี้ก็สิ 5 โมงนะครับ เห็ดมื้อนี้ก็บ่ปานใดครับ เห็นห่างๆ ไปหม่องใดก็พ้อแต่ฮอยครับ มานำเบิ่งเห็ดถ่านน้อยครับ เพราะว่าเห็ดอย่างอื่นก็บ่ปานใดครับพี่น้อง เห็ดอย่างอื่นก็ห่างแฮงครับ เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดหน้าแหล่ก็เบิดแล้วครับ ห่าง ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดถ่านน้อยครับ ออกช่วงนี้ แต่ว่าก็ไปหม่องใดก็บ่ค่อยทันครับ เมื่อวานบ่าวนัดบ่ได้มา ฮอยพี่น้องเพิ่นเอาเป็นแตกๆ อยู่ครับ เห็ดปวกไปนำหาเบิ่งมื้อนี้ก็บ่มีครับ บ่เห็น ออกเป็นบางหม่องครับ เห็ดปวก ไปเบิ่งตลาดเห็ดหม่องเพิ่นขายก็เห็นเพิ่นได้อยู่ครับ เป็นเห็ดปวกไฟ ปวกน้ำแกงก็ได้ครับ แต่ว่าบ่าวนัดหาบ่พ้อครับ เห็ดหยังสาวก้อย
กอแดงจ้ะ
กอแดงครับ
จูมหนึ่งจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปจะได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตานี่ก็เป็นเห็ดถ่านน้อยล้วนๆ จ้ะพี่น้อง เกือบเต็มตาอยู่เนาะ ดอกก็ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ไปตำเอาหมู่หนึ่งเนาะ หลายเติบจ้ะ นอกนั้นก็เก็บหม่องละดอกสองดอกจ้ะ ค่อยเก็บมาเรื่อยก็หมานอยู่จ้ะ ส่วนตานี่เฮาก็สิเป็นเห็ดก่อเนาะ กับเห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ก็ห่างๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดก่อนี่ก็บ่ได้เห็นทุกฮ่มเนาะ เห็นเกิดเป็นบางฮ่มจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายนี่ก็ห่างๆ จ้ะพี่น้อง ได้บ่จักดอกเนาะ ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่ครับ หลังจากหยุดไปมื้อหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้คันมาก็สิได้หลายเติบอยู่ครับ เห็ดถ่าน มื้อนี้มาป่าก็แตกกันเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเพิ่นก็หาไปก่อนแหน่ครับ มื้อนี้ก็มาสวยนำแหน่ครับ ก็ไปเก็บไปเล็มนำคนเพิ่นก็หมานเกือบเต็มตาครับ เห็ดถ่านเหลือน้อยหนึ่งเนาะสิเต็ม เห็ดเผิ้งเห็ดอย่างอื่นก็บ่ปานใดครับ พี่น้อง ก็เริ่มห่างเริ่มวายครับ มีแหน่ก็อย่างละเล็กละน้อยครับ เพราะว่าช่วงหั้นมีแหน่อยู่เนาะ
จ้ะ
นี่เพิ่นยุบครับ เห็ดหน้าแหล่คือสิเบิดครับ เห็ดหน้าแหล่บ่ได้นำเลยครับ เห็ดหน้าแหล่ไปพ้อดอกหนึ่งเนาะ เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดถ่านก็ออกเกือบเบิดทุกหมายครับพี่น้อง แต่ว่าก็ป่าแตกแล้วครับมื้อนี้ เห็ดปวกก็บ่พ้อเนาะสาวก้อยแต่ว่ามาพ้อพี่น้องเพิ่นมาหาได้กันหลายเติบครับ
จ้ะ
เห็ดปวก เป็นเห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวก เห็ดปวกเขาดอบ่สาวก้อย ปวกน้ำแกงครับ เห็นพี่น้องเพิ่นได้ บ่าวนัดเขามาปิดคลิป เห็นเพิ่นได้เกือบเต็มตาครับ ได้กันเบิดทุกคนอยู่ครับ สามสี่คนก็ได้หลายเติบครับ เพิ่นว่าเพิ่นหาอยู่โซนแถวลุ่มครับ แถวศาลขาวนี่ครับ บ่าวนัดก็ว่าสิเลาะหาเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นมื้ออื่นพุ้นเนาะครับ มื้อนี้ก็สวยแล้วครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ